ทำเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า Yes is a ปอกคลอ
อิสปอครา
แวบ กลม
กระดิ่งหมา
เออกระดิ่งกระดิ่งโค้ง feel โดม feel โดม
คือถ่ายรถไถนี่
ไปขีดตรงนี้ลงมาก่อน
ว้าว
ว้าว วงกลมอ่าลงมาอย่างนี้
ไปเลย
ยิ้ม
อะไร
สองสามหนึ่งสองสามได้หน้าละได้หน้าละ เหมือนอะไรนะ
แรคคูน
จริง
ฮะ
ตัว
เหมือนทุกอย่างที่ไม่ใช่โดเรมอน
ตัว
ขีดขีดแขนแขนแขนอ่ะแขน ให้เรากะระยะประมาณเส้นขอบนี้ ขีดลงมา แล้วก็ลากเชื่อมเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำเป็นกระเป๋า เส้นนี้ ขีดลงมา เส้นนี้ขีดลงมา เสร็จแล้วแขนออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำเป็นวงกลม
ฮะ
อ่าปึ๊บ
เออเรื่องละ ไอ้ร่างยานอวกาศซะ ยี่บ่มีอันทั้งแก๊สทั้งหลัง
เสร็จค่ะ สวยค่ะ